สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ ช่องอาทิตย์เกษตรเซราะกราว ช่วงนี้มีสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร ช่วงนี้เกษตรกรหรือเพื่อนๆทำไร่ทำสวนจะพบปัญหาเกี่ยวกับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟมาทำลายพืชผักสวนครัวของเรานะครับ วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆ ที่จะมากำจัดเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยไฟของเรา อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มียาเส้นแล้วก็ น้ำส้มสายชู กับน้ำสามอย่างครับผมวันนี้ วิธีทำก็ ใช้ยาเส้นสองห่อ น้ำส้มสายชู ประมาณหนึ่งแก้ว นะครับผมเตรียมไว้แล้วก็น้ำประมาณสองลิตร แช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมากรองเอากากยาเส้นออกให้เหลือแต่น้ำเดี๋ยวมาทำกันเลยครับผม ทำก็ง่ายๆครับ ยาเส้นสองห่อครับเทใส่ไปเลย แล้วก็กระจายยาเส้นให้ทั่วครับผมทั่วน้ำนะครับแล้วก็จุ่มให้เขาแตกตัว โอเค แล้วก็ส่วนผสมที่สองส่วนที่สองครับน้ำส้มสายชูของเรา ใส่ประมาณหนึ่งแก้วครับแล้วก็เทเข้าผสมด้วยกันไปเลยครับ เทใส่น้ำส้มน้ำส้มสายชูเทใส่แล้วก็ผสมแล้วก็คนให้มัน เข้ากันครับแตกตัว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็หมัก ทิ้งไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวตอนเช้ามาดูกันอีกทีครับ ครบหนึ่งคืนแล้วครับผมเดี๋ยวเรามา กรองเอาเศษ ยาเส้นนะครับ เพื่อจะเอาน้ำ ที่เราหมักไว้ไปฉีดพ่นพืชผักของเราต่อไปครับ ตัวกรองง่ายๆครับเศษผ้าผ้าขาวเรานี่แหละไม่ต้องไปหาที่อื่น ไม่ต้องไปซื้อตัวกรองครับผม ส่วนเศษมันก็จะเอาไปใส่ ใต้ต้นไม้ครับเพื่อกันพวกแมลงพวกอะไรต่อไปไม่ต้องทิ้งครับผม น้ำหมักที่ได้สีก็จะประมาณนี้ครับ อ่ามันก็จะสะอาด มันจะไม่มีตะกอน เวลาเราไปฉีดพ่น ตัวเครื่องพ่นหรือว่าตัวฟอกกี้เรามันจะได้ไม่ตันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวตกตะกอนแล้ว เดี๋ยวมาดูส่วนผสมที่จะผสมเพื่อจะฉีดพ่น ต้นพืชผักของเรานะครับ อัตราที่ผมใช้ผมจะใช้ถังใหญ่นะครับ ถังใหญ่ ยี่สิบ ลิตร ผมจะใช้ น้ำหมักยาเส้นที่ผมทำมาแล้ว จะใส่ประมาณนี้ครับ ใส่มาสองลิตร มันจะอยู่ประมาณนี้มันจะอยู่ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ของถังครับผม แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำยาล้างจานครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ จะใส่ เพื่อจะให้มันเป็น สารจับใบ ช่วย ให้ น้ำหมักเราเข้ากับ เข้าตามซึมซึม เข้าตามใบครับ ให้มันง่ายขึ้น อันนี้ผมใส่ประมาณสามช้อนนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร อัตราส่วนไม่ตายตัวครับผม ถ้าเพื่อนใช้ฟอกกี้ ก็ กะเทไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม หรือส่วนส่วนสี่ของฟอกกี้ก็ได้ครับ แล้วก็เติมน้ำเกือบเต็ม แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจาน หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน มาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย เดี๋ยวมาดู เจ้าเพี้ยไฟลายแดงของผมครับ ที่มันกำลังระบาดกับไอ้สวนฝรั่งของผมตอนนี้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับผม โอ้ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวครับ ทั้งเพี้ยไฟลายแดงหนอนนะครับ หนอนก็เริ่มเข้ามากัดกินนะครับ เพี้ยไฟ เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟกำลังเริ่ม ทำลายต้นฝรั่งของผม นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหมักยาเส้น ที่ผมทำเนี่ยครับจะฉีดพ่น ที่สวนของผมครับผม